สำหรับวันนี้ค่ะ Unging จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ในการยื่นวีซ่าของประเทศแคนาดากันค่ะ ตอนนั้นนะคะ Unging ยังไม่เคยบินไปเที่ยวประเทศไหนเลยนะคะ แล้วก็มีเงินในบัญชีแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ แต่ก็ผ่านวีซ่า และในกรณีที่โดนปฏิเสธวีซ่าต้องทำยังไงให้วีซ่าผ่านค่ะ คลิปนี้มีคำตอบหมดค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Unging oh la la นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ Unging จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ในการยื่นวีซ่าของประเทศแคนาดานะคะ ตอนนี้ Unging อยู่ที่สวนสาธารณะนะคะเนี่ยค่ะ
เรามาชมบรรยากาศโดยรอบๆกันค่ะ ใบไม้กำลังเปลี่ยนสี บรรยากาศดีมากค่ะ
ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ หนาวมากๆเลยค่ะ
อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อที่บ้านกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Unging oh la la นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ Unging จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ในการยื่นวีซ่าของประเทศแคนาดากันค่ะ ตอนนั้นนะคะ Unging ยังไม่เคยบินไปเที่ยวประเทศไหนเลยนะคะ แล้วก็มีเงินในบัญชีแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ แต่ก็ผ่านวีซ่ามาได้นะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ค่ะ ว่าทำยังไงถึงผ่านนะคะ และในกรณีที่โดนปฏิเสธวีซ่าต้องทำยังไงให้วีซ่าผ่านค่ะ คลิปนี้มีคำตอบหมดค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำการยื่นวีซ่าของประเทศแคนาดากันนะคะ เรามาทราบถึงประเภทวีซ่าของประเทศแคนาดากันก่อนเลยค่ะ เพื่อที่จะได้เลือกประเภทได้อย่างถูกต้องนะคะ และที่สำคัญจะได้เตรียมเอกสารถูกต้องค่ะ ทำให้มีผลในการที่จะได้รับวีซ่ามากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับประเภทวีซ่าของประเทศแคนาดานะคะ แบ่งแยกออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆเลยค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ ก็คือวีซ่าระยะสั้นค่ะ แบบพำนักชั่วคราวนะคะ แล้วก็เป็นวีซ่าระยะยาวค่ะ หรือวีซ่าถาวร วีซ่าแบบระยะสั้นนะคะ ก็จะอย่างเช่นวีซ่าท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนนะคะ วีซ่าทำงาน วีซ่านักเรียน วีซ่าทรานสิตค่ะ ส่วนแบบที่สองนะคะ ที่จะเป็นวีซ่าถาวรนะคะ ระยะยาวพนักแบบระยะยาวนะคะ อย่างเช่น พี อาร์ เป็นต้นค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทราบถึงประเภทวีซ่าของประเทศแคนาดากันแล้วนะคะ ต่อไปค่ะเราไปทำการยื่นวีซ่าของประเทศแคนาดากันค่ะสำหรับการยื่นวีซ่าของประเทศแคนาดานะคะ สามารถทำได้ถึง สาม แบบเลยนะคะ หนึ่ง จะเป็นการยื่นแบบออนไลน์นะคะ หรือแบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ คือจะเป็นการส่งเอกสารยื่นสมัครออนไลน์ไปก่อนนะคะ พอผลวีซ่าอนุมัติถึงนำเล่มพาสปอร์ตไปแสตมป์วีซ่าค่ะ แบบที่สองนะคะจะเป็นแบบการยื่นการยื่นด้วยตัวเองนะคะ โดยที่เรารวบรวมเอกสารแบบ paper ค่ะ แล้วก็ไปยื่นด้วยตัวเองที่ศูนย์ยื่นวีซ่า วี เอฟ เอส นะคะ ส่วนสามก็คือจะเป็นการยื่นวีซ่าทางไปรษณีย์ค่ะ ใครสะดวกแบบไหนสามารถยื่นได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทราบถึงประเภทวีซ่าของประเทศแคนาดากันแล้วนะคะ ว่ามีอะไรยังไงบ้าง แล้วก็การยื่นมียื่นแบบไหนบ้างนะคะ ทุกคนสะดวกแบบไหนก็ยื่นแบบนั้นเลยนะคะ แบบต่อไปนะคะ Unging จะพูดในส่วนของเรื่องเอกสารนะคะ ว่าเอกสารมีอะไรยังไงบ้างนะคะ ไปดูเอกสารกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรต้องทำอย่างไรบ้างค่ะ สำหรับเอกสารในการยื่นวีซ่าท่องเที่ยวของประเทศแคนาดานะคะ หลักๆก็จะมีแบบฟอร์มนะคะ แบบฟอร์มนะคะ Unging จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ สามารถที่จะเข้าไปกรอกแบบฟอร์มได้เลยค่ะ พอเรากรอกแบบฟอร์มทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ แบบฟอร์มก็จะมีอยู่สามแบบค่ะ ก็จะเป็นแบบฟอร์มที่แบบว่าต้องกรอกเกี่ยวกับ ประวัติส่วนตัวนะคะ ชื่อนามสกุลทุกอย่างรายละเอียดส่วนตัวจบที่ไหนเรียนที่ไหนต่างๆค่ะค่ะ รายละเอียดเกี่ยวกับส่วนตัวนะคะ ก็คือจะเป็นชื่อนามสกุลอะไรทุกอย่างถามเกี่ยวกับการศึกษาอะไรต่างๆค่ะ แล้วก็กรอกแบบฟอร์มตามที่เขาถามเลยค่ะ แบบที่สองนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าแบบฟอร์มเกี่ยวกับครอบครัวค่ะ แล้วก็แบบฟอร์มนี้นะคะ เราต้องพิมพ์ภาษาไทยกำกับด้วยนะคะ ก็เขียนแบบว่าเหมือนเรามีญาติกี่คน มีพี่น้องกี่คน แล้วก็เขียนชื่อนามสกุล แล้วก็ภาษาไทยกำกับด้วยนะคะ แบบที่สามก็จะถามเกี่ยวกับเกี่ยวกับประวัติอาชญากรรมต่างๆ แล้วก็แล้วก็กรอกคำถามทุกอย่างให้ครบถ้วนนะคะ พอเรากรอกแบบฟอร์มทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ ในกรณีที่ไปยื่นออนไลน์นะคะ ก็คือไม่ต้องปริ้นออกมาเซ็นนะคะ เราสามารถยื่นออนไลน์ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ทำแค่การจอง bio นะคะ จองทำ bio หรือว่าทำแบบข้อมูลเกี่ยวกับชีวภาพนะคะ ก็จะเป็นการถ่ายรูปแล้วก็สแกนลายนิ้วมือแค่นั้นค่ะ พอเล่มอนุมัตินะคะ เราถึงจะเอาพาสปอร์ตไปสแตมป์วีซ่าแค่นั้นค่ะ ส่วนการยื่นแบบด้วยตัวเองนะคะ เราต้องปริ้นแบบฟอร์มทุกอย่างที่Ungingพูดมานะคะ มาเซ็นชื่อค่ะ เป็นลายเซ็นจริงนะคะ แล้วก็รวบรวมเอกสารทุกอย่างค่ะ แล้วก็ไปยื่นที่ศูนย์ยื่น วี เอฟ เอส ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการยื่นวีซ่าแบบออนไลน์ หรือว่ายื่นด้วยตัวเองนะคะ แบบฟอร์มต่างๆนะคะ ก็เหมือนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าใช้วิธีการยื่นแตกต่างกันเท่านั้นค่ะ แล้วก็มีรูปถ่ายนะคะ หรือว่าจะเป็นพาสปอร์ต แล้วก็เอกสารต่างๆในการประกอบการตัดสินใจในการยื่นวีซ่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบรับรองการทำงาน บัตรเชิญต่างๆค่ะ ต่อไปนะคะ Unging จะมาแชร์ในส่วนที่เป็นเอกสารเพิ่มเติมนะคะ แต่เป็นเอกสารที่สำคัญนะคะ ที่ ใช้ในการประกอบกับการตัดสินใจวีซ่ามากยิ่งขึ้นนะคะ ทำให้วีซ่าเราสามารถผ่านได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับนี้จะแบ่งเป็นสามหมวดใหญ่ๆนะ ก็คือจะเป็นแบบ การงานการเงิน แล้วก็จะเป็น อ้างอิง เป็นภาคผนวดอ้างอิงไปนะคะ อันดับแรกอุ้งจะแชร์ในส่วนของ จดหมายแนะนำตัวเองบางคนไม่ได้เขียนแต่สำหรับ Unging อิงเขียนทุกครั้งนะ ตอนที่อิงเชิญญาตินู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมางานแต่งแล้วก็ผ่านทุกคนเลย พิจารณาสามวันผ่านทุกคนเลย ก็คือแบบก็ผ่านผ่านทุกครั้งนะ Unging ก็เลยอยากจะมาแชร์ณจุดจุดนี้ว่าจดหมายแนะนำตัวเองนั้นสำคัญนะ เพราะแบบว่าเหมือนถ้าเราแค่กรอกแบบฟอร์มทุกอย่างไปสถานทูตก็ไม่ได้รู้จักเราแบบมากมาย เท่ากับเราเขียนแนะนำตัวเองบอกไปเลยว่าเราแบบเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไง Unging ก็เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เขียนรหัสพาสปอร์ตไป แล้วก็ไล่ไปเลยค่ะว่าเราทำงานอะไรยังไง มีพี่น้องกี่คน ในกรณีที่เราจะไปเยี่ยมแฟน หรือว่าจะไปเยี่ยมเพื่อนที่ประเทศแคนาดา เราก็สามารถเขียนไปได้ว่าเรารู้จักเพื่อนกี่ เพื่อนคนไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ รู้จักกันนานแค่ไหนทำไมต้องไปแคนาดาเราสามารถบอกจุดประสงค์ได้ชัดเจนเลย ขอให้แบบพูดตามความเป็นจริงนะคะเขียนตามความเป็นจริงค่ะเหมือนเราจะไปเยี่ยมท่องเที่ยวท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนประเทศแคนาดาเราก็เขียนไปเลยว่าจุดประสงค์คืออ่าฉันจะไปท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนประเทศแคนาดาจากวันไหนถึงวันไหนก็คือเขียนแบบว่าชัดเจนไปเลยว่าฉันจะกลับมาประเทศประเทศไทยนะอะไรอย่างเงี้ยฉันมีภาระที่ต้องดูแลนะมีอ่าฉันต้องมาเรียนหนังสือฉันต้องมาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ให้พูดตามความเป็นจริงพอเสร็จแล้วนะคะเราก็ปริ้นออกมาแล้วก็เซ็นชื่อค่ะแค่นี้ค่ะแล้วก็ได้จดหมายแนะนำตัวเองแล้วนะคะไม่ต้องพิมพ์ยาวค่ะหนึ่งหน้าถึงสองหน้าพอค่ะ แล้วก็การทำเอกสารเพิ่มเติมเนี่ยค่ะขอให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะหรือหรือไม่นั้นก็เป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะเพราะประเทศแคนาดาใช้สองภาษานะคะใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสค่ะ ต่อไปค่ะเรามาทำจดหมายใบรับรองการทำงานนะคะเกี่ยวกับการงานใบรับรองการทำงานนะคะเราสามารถให้หัวหน้าหรือหน่วยงานที่เราทำงานอยู่ออกให้นะคะก็คือเขียนชื่อนามสกุลเราแล้วก็ตำแหน่งงานหน้าที่การทำงานเราเริ่มจากวันไหนถึงถึงปัจจุบันเมื่อไหร่ทำงานมาแล้วกี่ปีแล้วก็ได้เงินเดือนเท่าไหร่นะคะแล้วก็บอกจุดประสงค์ไปชัดเจนเช่นกันค่ะว่าเราจะไปเยี่ยมเยียนประเทศแคนาดาจากวันไหนถึงวันไหนพอเสร็จแล้ว เราสามารถที่จะกลับมาทำงานได้แล้วก็ให้หัวหน้าเซ็นชื่อ เขาก็ให้หัวหน้าเซ็นชื่อให้นะคะก็คือปริ้นออกมาแล้วก็เซ็นชื่อเป็นจุดเป็นแบบลายเซ็นจริงอะค่ะแล้วก็แนบไปในการยื่นวีซ่าได้ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ใบแนะนำตัวเอง cover letter ใบรับรองการทำงานแล้วนะคะมีการงานแล้วต่อไปต้องมีการเงินค่ะพอเราได้ทำงานแล้วใช่ไหมเราต้องมีการเงินค่ะก็ในกรณีที่ทำงานนะคะสามารถแนบ statement ค่ะย้อนหลังนะคะไปเลยค่ะหกเดือนค่ะสามารถไปขอได้นะคะที่ธนาคารนะคะที่เราใช้บริการอยู่บอกเขาว่าขอ statement ย้อนหลังหกเดือนค่ะ หรือว่าใครมีบัญชีเยอะหรือว่าจะเอาสมุดบัญชีไปปรับก็ได้นะคะย้อนหลังไปหกเดือนนะคะ ก็สามารถเอาสมุดบัญชีไปปรับแล้วก็ถ่ายเอกสารย้อนหลังหกเดือนมานะคะข้างหน้านะคะถ่ายข้างหน้าของสมุดบัญชีด้วยนะคะแล้วก็เขียนชื่อภาษาอังกฤษกำกับค่ะแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะเกี่ยวกับการเงินต่างๆนะคะสามารถนำมาได้และในกรณีที่เราทำงานนะคะแล้วมีแบบมีกิจการเป็นส่วนตัวนะคะเราต้องแนบใบด้วยนะคะใบประกอบพาณิชย์ค่ะแนบนะคะเป็นภาษาอังกฤษเช่นกันค่ะแนบไปด้วยในใบรับรองการทำงานของเรานะการเงินนะคะในกรณีที่เราไม่ได้ทำงานเราเป็นนักศึกษาเราก็ต้องหาสปอนเซอร์ค่ะในกรณีอาจจะเป็นแบบพ่อแม่นะคะก็คือ เอาใบ statement นะคะหรือว่าหลักฐานการเงินต่างๆนะคะของครอบครัวค่ะของคนที่จะเป็นสปอนเซอร์นะคะของพ่อแม่เอามาแนบวีซ่าได้ด้วยเช่นกันค่ะ ก็คือจะเขียนเป็น ชื่อนามสกุลของคนสปอนเซอร์ ตำแหน่งหน้าที่การทำงานทุกอย่างนะคะ แล้วก็จดหมายความ แสดงความสัมพันธ์นิดนึงนะ เขียนแบบชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็แนบ statement ของคุณคือคนที่เป็นสปอนเซอร์นะคะ แนบมาด้วยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับจดหมายแสดงความสัมพันธ์ จดหมายเยี่ยมเยียนนั่นเองค่ะ ในกรณีที่เราไม่ได้เขียนจดหมายแสดงความสัมพันธ์ใน cover letter จดหมายแนะนำตัวนะคะ เราสามารถเขียนแยกออกมาได้ค่ะ เป็นจดหมายเยี่ยมเยียนก็ได้นะคะ ในกรณีที่แฟนเราหรือ คนที่เรารู้จักประเทศแคนาดานะคะ เชิญเราไปประเทศแคนาดาก็อาจจะเขียนเป็นจดหมายเยี่ยมเยียนก็ได้ ต่อไปก็จะเป็นภาคผนวด ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับพวกรูปภาพ ถ้าเรามีแฟนเราอาจจะมีรูปภาพที่ถ่ายด้วยกันนะคะ หรือว่าอาจจะมีการเคยส่งเงินมาให้ก็อาจจะแนบสลิปเงินอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบว่าแผนการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นอยู่ในภาคผนวดหมดเลยนะคะ แค่นี้ค่ะ เราก็รวบรวมเอกสารต่างๆนะคะ แล้วก็ไปยื่นที่ศูนย์ยื่นวีซ่า วี เอฟ เอส ได้เลยค่ะ ในกรณีที่ไปยื่นด้วยตัวเองนะคะ แต่ถ้าสมมุติเรายื่นออนไลน์ แล้วก็ส่งใบสมัครไปทางออนไลน์ได้เลยค่ะ แล้วก็ทำการจอง bio นะคะทำ bio หลังจากนั้นเราก็ทำการจอง bio นะคะ สามารถเช็ครายละเอียดได้นะคะว่าเราต้องทำ bio หรือไม่ วิ่งแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เช่นกันค่ะสำหรับ bio นะคะ หรือว่าประวัติชีวภาพนะคะ ก็คือเป็นการถ่ายรูปแล้วก็การสแกนลายนิ้วมือของเราเนี่ยแหละค่ะ จะมีประวัติในการที่เราทำครั้งแรกนะคะ จะสามารถอยู่ได้ถึง สิบ ปีเลยค่ะ เราต้องทำนะคะในกรณีที่เราจะยื่นวีซ่าท่องเที่ยวเยี่ยมเยียน หรือว่าเป็นวีซ่าระยะสั้นค่ะ แต่ใน กรณีนะคะที่เรายื่นวีซ่าแบบระยะยาวแบบ พี อาร์ เราเราต้องทำทุกครั้งนะคะที่เรายื่นวีซ่าค่ะ พอเรานัดจองแล้วเราไปทำ bio เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รอค่ะระยะเวลาในการพิจารณาวีซ่าจะอยู่ประมาณ สิบหก วันนะคะ มากหรือน้อยกว่านั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับสถานทูต เพราะว่าสถานทูตจะเป็นคนตัดสินใจค่ะ การพิจารณาทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับสถานทูตนะคะ ตอนนั้นนะคะเราสามารถที่จะเช็คสถานะเราได้ค่ะ ในทางอีเมลนะคะ โดยพนักงานก็จะมีรหัสให้เราเข้าไปเช็คค่ะ เช็ค status ได้ทางอีเมลนะคะ แต่ถ้าใครที่แบบว่าไม่สะดวกเข้าไปเช็คทางอีเมล สามารถใช้บริการของ วี เอฟ เอส ได้นะคะ จะมีบริการ เอส เอ็ม เอส ค่ะ ก็คือจะมีค่าบริการเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าพอได้รับเล่มแล้วสามารถใช้บริการส่งทางไปรษณีย์ให้เราได้ด้วยเช่นกันค่ะ พอเราเช็คสถานะปุ๊บ แล้วบอกว่าเราได้เล่มคืนแล้ว สถานทูตนะคะจะส่งเล่มพาสปอร์ตมามาคืนยัง วี เอฟ เอส ค่ะ เราก็สามารถที่จะไป รับเล่มพาสปอร์ตได้คืนนะคะ ที่ศูนย์ยื่นวีซ่า วี เอฟ เอส ได้เลยค่ะ เราสามารถไป walk in ไปได้เลยนะคะ โดยไปรับเล่มแล้วจะรู้ผลได้ยังไงว่าเราผ่านไม่ผ่าน เราต้องเปิดซอง กระดาษดูค่ะ แล้วก็ดูว่าเราได้รับผลวีซ่าหรือไม่ค่ะ พอเราได้เล่มพาสปอร์ตมาใช่ไหมคะ ให้เราเปิดดูเลยนะคะ ตอนที่เราได้เล่ม เราก็เปิดเปิดเล่มดูเลยนะคะ ว่าเราได้อะไรยังไง เหมือน Unging เนี้ย ได้ได้ครั้งแรกนะคะ ตอนที่ Unging ยื่นวีซ่า Unging จะได้มาแค่เข้าแคนาดาได้ครั้งเดียวนะคะ พอเข้าถึงแคนาดาเขาก็จะขีดค่าแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือบางครั้งเราอาจจะยื่นแบบว่าวีซ่าแบบไปไปหลายครั้งนะ เข้าหลายครั้งนะ แบบ multi อะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเราก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าการตัดสินใจอยู่ที่สถานทูตเท่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะ พอ Unging บินไปประเทศแคนาดาแล้วอิงกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือขอวีซ่าแคนาดาอีกครั้งหนึ่งค่ะ Unging ก็ได้ได้อีกค่ะ ก็คือขอกี่ครั้งก็ได้นะคะ พออิงกลับเนี่ยค่ะ Unging ไปประเทศแคนาดามาแล้วก็กลับเข้ามาอีก ก็จะได้ ได้แบบนี้ อันนี้คือเป็นแบบ multi แล้วค่ะ multi ก็คือเข้าได้ไปอยู่ประเทศแคนาดา ก็คือหกเดือน พอหกเดือนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ พอครบหกเดือนแล้วก็บินกลับมาประเทศไทย แล้วครั้งต่อไปเราอยากไปอีกแล้วก็ไปอีกโดยที่ไม่ต้องขอวีซ่าค่ะ แต่เราต้องอยู่หกเดือนนะคะ ถ้ากรณีที่เราอยากอยู่มากกว่าหกเดือนแล้วก็ขอ extend visa ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องไปแบบนี้วีซ่านู่นนี่นะคะ Unging ก็เคยขอ extend visa นะคะ ก็ได้มาอีกหกเดือนก็อยู่ค่ะ แล้วนี่ Unging ก็โดนขีดค่าวีซ่าอีก เพราะว่า Unging ยื่น พี อาร์ ก็คือยื่นเป็นวีซ่าถาวรก็ได้เป็นบัตร พี อาร์ มาค่ะ แต่ในกรณีที่เรายื่นออนไลน์นะคะ เราก็จะทราบผลก่อนที่เราจะเอาเล่มพาสปอร์ตเราไปสแตมป์วีซ่าค่ะ ในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะไปยื่นวีซ่าได้เอง หรือว่าไปรับเล่มพาสปอร์ตได้เองนะคะ สามารถที่จะมอบอำนาจได้ค่ะ ก็คือเขียนเป็นหนังสือมอบอำนาจมานะคะ แล้วก็เซ็นเป็นลายเซ็นจริงค่ะ แล้วก็แนบด้วยสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หรือว่าจะเป็นสำเนาใบขับขี่ก็ได้ค่ะ เป็นบัตรที่ราชการออกให้นะคะ แล้วก็มีรูปหน้าของผู้ที่มอบอำนาจอย่างชัดเจนค่ะในกรณีที่เรารับผลวีซ่าแล้วนะคะ แล้วเราโดนปฏิเสธวีซ่า เพื่อนๆทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ ก็คือแค่สถานทูตแบบอาจจะมีคำถามอะไรอย่างเงี้ยที่อยากให้เราต้องตอบ เราก็ตอบตามความเป็นจริงนะคะ อาจจะสงสัยอะไรเงี้ย Unging ถึงบอกว่าให้ทุกคนแบบว่าทำเอกสารแบบ cover letter ทำทุกอย่างให้ชัดเจนไปเลย โดยที่สถานทูตไม่ต้องมีคำถาม เราก็จะได้ผ่านวีซ่าไป เพราะว่าในกรณีที่แบบมีคำถามอย่างเช่นแบบเฮ้ยแบบจุดประสงค์ในการยื่นวีซ่าไม่ชัดเจนนะ จะไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็การเงินไม่ชัดเจนนะ แผนการท่องเที่ยวไม่ชัดเจน แล้วก็แค่ตอบไปในส่วนที่เขาแบบว่าเขาแบบว่าถามเรามา แล้วก็ตอบในความเป็นจริงไปแค่นั้นค่ะ แค่แบบว่า เช่นแบบว่าโดนปฏิเสธจุดประสงค์ แล้วก็อาจจะแนบตั๋วเครื่องบินไปกลับไปเลยว่าเนี่ยเราไปจริงๆนะ ไปท่องเที่ยวเยี่ยมเยียน อาจจะแนบแบบว่าบัตรเชิญแฟนไปด้วย ในกรณีที่ไม่ได้แนบ แนบบัตรเชิญไปด้วยเนี่ย แฟนเชิญไปวันนี้วันนี้ แฟนดูแล support ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย คือชี้แจงตามความเป็นจริงไปทุกๆข้อ แล้วก็ลองยื่นวีซ่าใหม่ดู แล้วสามารถยื่นวีซ่าได้เมื่อไหร่ ก็คือยื่นได้เมื่อคุณพร้อมเลยค่ะ ในกรณีที่คุณได้ใบปฏิเสธวีซ่ามาใช่ไหมคะ มันจะมีใบให้เลย เราได้พาสปอร์ตมาแต่ไม่มีสแตมป์วีซ่า ก็คือเราโดนปฏิเสธ แล้วก็ใบนั้นแหละมาอ่านดู แล้วก็มาดูเลยว่าแบบว่าเขาถามเราคำถามอะไรบ้าง แล้วก็ตอบไปตามความเป็นจริง แล้วก็แนบเอกสารเพิ่มเติมไป เราพร้อมเมื่อไหร่เราก็ไปยื่นเลย เหมือนเราพร้อมพรุ่งนี้เราก็ไปยื่นพรุ่งนี้เลย เพราะ Unging เคยแก้วีซ่าให้เพื่อนเหมือนกันเพื่อนไม่ผ่านวีซ่า Unging ก็เอาใบนั้นแหละมา แล้วก็มาพิมพ์ พิมพ์วันนั้นเลย พอพิมพ์เสร็จแล้วพรุ่งนี้เช้า Unging ก็ไปยื่นก็ผ่าน เราไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยเราจะโดนแบล็คลิสต์เราจะไม่ผ่านแล้ว เราไม่ผ่านคือไม่ผ่านเลยไม่ใช่ อยากให้ทุกคนลองยื่นดูก่อนนะคะ ก็คือไม่มีอะไรที่เกินความพยายามค่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสำหรับใครที่กำลังยื่นวีซ่าอยู่ หรือว่าใครที่กำลัง กรอกข้อมูลหรือว่าเตรียมเอกสารยื่นวีซ่าอยู่ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Unging ก็ได้แชร์ประสบการณ์ทุกอย่างหมดแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีคำถามอะไรยังไงเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยว Unging จะกลับมาตอบนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Unging หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับใครที่กำลัง ศึกษาหารายละเอียดนะคะสำหรับในการทำวีซ่านะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองทำดูก่อนนะคะ เพราะยังไงการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับสถานทูตนะคะ ก็ผ่านไม่ผ่านก็ลองดูด้วยตัวเองก่อนค่ะ สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมทุกอย่างนะคะ แบบฟอร์มทุกอย่าง เอกสารทุกอย่างวิ่งแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้หมดเลยนะคะ แต่ถ้ามีคำถามเพิ่มเติม สามารถถามเข้ามาได้เลยค่ะ ยินดีตอบค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Unging ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ฝากสั่นกระดิ่งด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ
더는 참을 수 없을 것 같아.
อย่าลืมกดติดตามนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ